สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับวันนี้ก็ มาทำ hula hoop ไซส์พิเศษนะครับ กว้าง หนึ่งเมตร ยี่สิบเซนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นขนาดใหญ่อ้วนจัมโบ้เลยนะครับ ก็อยากจะลองทำนะครับขนาด สองกิโลครึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ขนาดสองกิโลครึ่งนะครับ ว่ามันจะเล่นได้ไหมแล้วก็ จะเอาความแตกต่างนะครับระหว่างวงแคบ กับวง กว้างนะครับแล้วก็แบบอ้วนแบบผอมนะครับอะไรที่จะ สามารถเหวี่ยง ได้ดีกว่ากันสามารถเบิร์นไขมันหน้าท้องได้ ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะ พิสูจน์กันให้ดูนะครับวันนี้ ทำให้เห็นๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับอยากจะสั่งทำเป็นพิเศษนะครับจากที่มีสองกิโลอยู่แล้วนะครับอยากจะได้สองกิโลจัมโบ้นะครับเพื่อที่จะซับให้มันนิ่มขึ้นนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สาม ห้า ห้า หก นะครับยินดีให้คำปรึกษา กับทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงนะครับข้อต่อแตกข้อต่อร้าวข้อต่อหักน้ำรั่วนะครับ แล้วก็วิธีเทคนิคต่างๆนะครับในช่องสารพัด Channel นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ อยากจะสั่งทำเป็นพิเศษนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลย หรืออยากจะ ส่งมาซ่อมนะครับ ก็ยินดี นะครับ ก็เบอร์โทรอีกรอบนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สาม ห้า ห้า หก นะครับ ตัวนี้ขนาด สองจุดห้า กิโล จัมโบ้นะครับแล้วก็ กว้างนะครับ เมตรยี่สิบ ถึงเมตรสามสิบเซนเลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้ครับสุดยอดมากครับลองทำดูนะครับ ครับท่านผู้ชมครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือสองกิโลธรรมดา นะครับ แต่สีฟ้าๆเขียวๆนี่ก็คือ สองโลครึ่งจัมโบ้เลยนะครับ อันที่เห็นอยู่อันกลางก็คือสามกิโล จัมโบ้นะครับ ความแตกต่างของมันนะครับ ดูไซส์นะครับ ตัวนี้ อันนี้คือสั่งทำพิเศษนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนี่ครับตามเบอร์เลยนะครับ เก้าสิบเซนหนึ่งเมตร เมตรยี่สิบนะครับ ความกว้าง โอเค เป็นไงตัวนี้เล่นดีป่ะ
นุ่มมากดี
นุ่ม
แต่ว่าหมุนยากนะ
นุ่มมาก
แต่หมุนยาก
หมุนยาก เพราะว่าวงมันกว้างใช่ไหม
นะครับ มันตัวง่าย
ก็โอเคนะ มันเบิร์นไขมันได้ดี มันตีหน้าท้องดีป่ะ
ไม่ มันไม่เจ็บเลย
มันไม่เจ็บ ก็มันนุ่มไง ก็ทำให้นุ่มพิเศษ ตัวนี้แสดงว่าตอบโจทย์ ตัวนี้คือนุ่มพิเศษ เพราะว่ามันอ้วนกว่าอัน เดิมๆ ใช่ไหมล่ะ เออ มันจะไม่เจ็บใช่ไหม
ใช่ครับ
สุดยอดมากครับท่านผู้ชม ความรักไม่ได้ทำให้คนตาบอด แต่คนต่างหากที่ใจบอด เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ